การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนกยักษ์ย้ายผู้ทรงฤทธิ์ชื่อว่าพระยาครุฑหรือครุฑก็เรียกกันเป็นเจ้าแห่งนกทั้งหลายรูปร่างใหญ่โตมหึมามีปีกสีทองเป็นประกายดวงตาดุดันแวววาว พลังมหาศาลบินได้เร็วราวสายฟ้า พระยาครุฑเป็นโอรสของพระฤาษีกัสยปะกับนางวินตา นางวินตาเคยแพ้พนันพี่สาวชื่อนางกัทรุจนต้องเป็นทาส นางกัทรุ เป็นมารดาของพญานาค ทำให้ครุฑเจ็บใจมากที่แม่ต้องเป็นทาสของนาค พระยาครุฑตั้งใจจะช่วยมารดาจึงไปท้าพญานาค ขอแลกอิสรภาพของแม่ นาคตอบว่าถ้าเจ้าไปเอาน้ำอมฤตมาได้แม่เจ้าจะเป็นอิสระ ครุฑจึงเหาะไปสวรรค์บุกเข้าไปในที่เก็บน้ำอมฤตต่อสู้กับเหล่าเทพยดาอย่างดุเดือดจนได้มาในที่สุดแต่ครุฑเป็นผู้มีสัตย์ไม่ยอมใช้เองเพราะรู้ว่าตนเป็นอมตะอยู่แล้วจึงยอมมอบให้นาคตามสัญญาเพื่อปลดปล่อยมารดา พอให้นาคแล้วเหล่าเทพยดาก็แย่งกลับไปเพราะครุฑบอกพวกเทพว่า นาคต้องล้างตัวก่อนจะกินอมฤต พอวางอมฤตลงนาครีบไปล้างตัว เทวดาจึงฉวยกลับได้ทัน ด้วยเหตุนี้พญานาคจึงพยาบาทพยาครุฑเรื่อยมาเป็นศัตรูกันตั้งแต่นั้นเรื่อยมา จบแล้วฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ฉันหน่อย ขอบคุณค่ะ